สำหรับรูปหล่อสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี หนึ่งร้อยสิบแปด ปีวัดระฆังโฆสิตาราม เนื้อเงินครับก็จัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รายละเอียดการจัดสร้างนั้นก็จะใกล้เคียงกับ รุ่น หนึ่งร้อย ปี แล้วก็รุ่น หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ พิธีพุทธาภิเษกมีทั้งพิธีสงฆ์แล้วก็พิธีพราหมณ์จัดอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็เข้มขลัง สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า นะครับ ก็คือองค์ที่แล้ว ท่านได้เสด็จ ทรงเป็นประธานจุดเทียน
Got chrome, hit the zone, hit you on my time, my fist roll.
ชัยนะครับ แล้วก็มีเกจิคณาจารย์ นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก
Had I known, speed to the top, no drop.
ถึง แปดสิบเก้า รูปนะครับ
What you gonna do won't stop.
ที่โดด เด่นเลยก็มีหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว แล้วก็หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับ วัตถุมงคลรุ่นนี้
Just like that, I'm right here.